สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีวิธีการกำจัดไม้ไผ่โดยไม่ต้องใช้สารเคมีมาฝากเพื่อนๆนะคะ เราไปเจอมาจากสวนเกษตรสองพันที่อุบลราชธานีค่ะ ก็คือทึ่งมากๆ เขาใช้กล้วยในการกำจัดไม้ไผ่นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่เอาแล้วไม้ไผ่เราก็ตัดให้ตอมันสั้นๆนะคะ แล้วก็เอากล้วยปลูกลงไปเลยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าไม่สามารถที่จะขุดดินได้นะคะ เนื่องจากมันจะมีรากไม้ไผ่เยอะ เราก็ใช้วิธีการวางกล้วยเอาไปแล้วก็เอาดินมาถมที่โคนของกล้วยนะคะ ก็คือปลูกลอยๆแบบนั้นได้เลย กล้วยก็สามารถจะเกิดได้นะคะ ปลูกไปไม่นานค่ะ ตัวไม้ไผ่ก็เขาจะทยอยตาย เพราะว่าใบกล้วยมันจะไปบังแดดทำให้มันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะคะ ตัว เอ่อไม้ไผ่ก็จะทยอยตายไปนะคะ อันนี้ก็ปลูกกล้วย กล้วยก็งามเลยค่ะ ไม้ไผ่ก็ได้ตายจากไปแล้วนะคะ เคยมีไม้ไผ่ที่สวนนะคะ ก็คือใช้วิธีการเผา เผาก็แล้วนะคะ ใช้แมคโครขุดก็แล้ว มันก็ไปเกิดใหม่ มันไม่สามารถที่จะกำจัดได้ ถ้าเกิดใช้สารเคมีมันก็มีต้นทุน แล้วก็มันก็เป็นอันตรายนะคะ แต่ว่าวิธีนี้ก็คือแจ่มมากเลย เราสามารถได้กินกล้วยด้วยในขณะเดียวกัน เราก็สามารถที่จะกำจัดไม้ไผ่ตามที่เราต้องการได้ด้วย เพื่อนๆก็ลองเอาไปทดลองดูนะคะ อันนี้ก็คือไปเห็นมาแล้วนะคะ เขาทำไปหลายหลายหลายกอแล้ว ก็คือเขาต้องการปรับพื้นที่จะไปทำอย่างอื่น ก็เลยใช้วิธีการกำจัดแบบนี้ก็คือเป็นวิธีที่สุดยอดมากเลย ถ้าเกิดอยากได้เคล็ดลับดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ